สวัสดีครับนะครับพบกับรายการนะฮะ Hiroshigamer อาจจะไม่กากนิดนึงนะฮะก็ต้องทนหน่อยนะฮะเพื่อ ผมมาทนนะเพื่อจะมารีวิวเกมนะครับเป็นเกมที่สำคัญมากใครๆก็ไม่ลืมนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เอาเพลงนี้ก่อนนะครับเอา normal ก่อนแล้วกันเป็น mission normal อันนี้เขาเรียกว่าเป็น From the First Love นะฮะ แล้วก็ลืมบอกเกมนี้ครับมันก็เหมือนเกมที่ผมเคยรีวิวก่อนนะก็ นาบิกะโอนาชิกาชิตา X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  โอ้ย เยอะเยอะไปเยอะ มองทิศทางเนี่ยโอ้ ผิดผิดกระจุยผิดกระจุย ก็มาระดับได้ระดับ easy ด้วย เออแพ้ขึ้นมาไม่รู้ กระจุยเลย ฟ้องกระจุย ไปยังถ้าทำถ้าทำนิสัยอย่างนี้ได้อีกฝ่ายได้ immortal เลย ตาตาย ตา โอ้กากว่า เอาไม่กด เฟลอ่ะ กินโคเคนเหรอ โอ้ รับประกันเลยมันกินโคเคนจริงๆด้วย
เอ้ยยูไม่ได้กินโกเกะแค่กินนิดหน่อย
โอ้โอ้โหใครรับอะไร อะไรไปเลย กด Internet Express นะฮะ ปวดหัวกับน้องชายผมจริงๆเล่นโคตรกากเลย อ๋อเหรอนะ งั้นก่อนแรกนะผมก็ต้องมาโหลดเพลงก่อนนะเพื่อเพิ่มทรัพย์สินในการต่อไปนะ เออ เราเนี่ยเหมาะสมไม่เอา อุ้ยเดียไม่ใช่แดแดอะไรเทียเดีย มีกันนำตายบ้าเหรอ เอนเดอร์สตอรี่โอ้โหไม่น่าเชื่อ ฟารี่ฟาริเทฟาริแท ฟอลลิ่งแอนเจลฟาซิโลโอ้น่าเอานะฟาซิโล พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ โปรแกรมนี้ครับมันดีกว่ากับโปรแกรมอ่อนๆคือมันมีแบบมี map ได้เยอะขึ้นไงฮะแล้วก็อีกอย่างคือ มันจะสามารถนี่ได้ด้วยครับไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับผมขอ ตอนแรกนะผมก็ต้องวางโฟลเดอร์ก่อนนะ อ่าอีเกต
อ้าวมึงเก่ง เฮ้ยเก่งเลยเก่งเลย เก่งเลย
เอาดูครับเออแป๊บหนึ่งนะอ่าขอมากดใหม่ฮะเมื่อกี้ reload รีเมื่อกี้ reload reload เพลง เมื่อกี้ reload เพลงอะอ๋อโปรแกรมนี้สามารถใช้เมาส์ในการคลิกด้วยครับหรือใช้ลูกกลิ้งในการเลื่อน แต่ส่วนคือส่วนในการเล่นยังเป็นเหมือนเดิมครับคือ ปุ่ม D เป็นปุ่ม O ครับปุ่ม S เป็นปุ่มแบบตัวตัวตัวปุ่ม S เป็นตัว S นะฮะตอนแรก
เฮ้ยจะ
แนวอะไรครับไม่เป็นไร นะ <coughs> นะฮะสอง
อะไรอยู่
มาฟังในยากแชท
กูจะทำให้มึงมองเองอยู่
โอ้ไอ้กิด
มองไม่รู้มองไม่เห็น
โอ้ขนาดผมขนาดผมไม่ได้เป็นเกมขนาดผมเป็นเกมเมอร์แล้ว สู้ผมไม่ได้เลย
ไอ้ เฮ้ยว่ามึงกู เยอะก่อน
โอ้เสีย combo เลยอ่ะ ปะโถเสีย combo เลยอ่ะ อ๋อส่วนโปรแกรมนี้นะฮะใครเป็นแฟนคลับ Miku ก็ต้องเล่นนะไม่เล่นไม่ได้ ผมก็เล่นนะผมก็เป็นแฟนคลับ โอ้โห นี่เหรอเสีย combo เดี๋ยวผมยอมรับผมยอมรับ เอ้ยลืมไปว่าแทงพลังของลงไหนผมลืมละ
จะไม่ขับ
งาบอย่างงาบแพ้ปรากฏปรากฏเพลงจบ
รู้ว่าต้องต้องจะกดฆ่าตัวตายแล้วมัน
กดยังไง
กด กดอะไร
โก
อ่ะ
เอ้ามึงกดทำไม
กด
มาแล้วต้องจบโอ้โหโอ้ยตะกาก
กดตรงนี้
นี่เป็นไงเด็กเทพ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวผมจะมานี่ก่อน มันเป็น เค โอ ก็เพลงมันน้อยทำไงได้อะ
เอาไม่เอา limited อ่ะเอา
อืมนี่มาเลยลมมีตรงโอเคครับโปรแกรมนี้ก็
อะไรอ่ะประตู
เติงเดิงเดิงดึง
ดึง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 
โอ้ เออเดี๋ยว
ยูก็ไม่ต่างอะไร
ไม่ ไม่ไหวจะเคลียร์กด enter ก็ส่วนโปรแกรมนี้นะก็สามารถมีเพลงเยอะเราแล้วผมจะให้ลิงก์ด้วยนะฮะก็
ไม่เอาลิงก์นะครับ
อี เอ็ม ที บาร์เลยเนี่ย คีโมอะไรเจ็ด ได้จริงเลยทำอย่างเงี้ยได้คอมโบเลย เออ อ๋อ ลืม เมื่อกี้เกิดอาการเมา มี ทูดา เอ๊ะมันมีแต่ โอ เหรอวะมันมี เอ็ก เหรอวะ เอ้า เอ้า
ยูเฟลน่ะ
อะไรวะ ขอโทษ อะไรวะ <coughs> ผมก็เมาตอนนั้นก็นั่งเมานะโอเคครับ อะไรหรอ
จริงๆเอาเพลงปัญญาอ่อน
โอ้ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าพเจ้าเล่นเองข้าพเจ้าเล่นเองเรื่องมากเลยนะ
เอ้ยกดเอง
เพลงมันน้อย
เฟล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 ปัญญาอ่อนจริงเฟล
ตอนแรกๆนะเพลงนี้มันก็จะออกจะไม่ยากนะฮะแต่พอหลัง
แต่พอหลังๆมันก็ไม่ง่าย
พอหลังๆอะพอหลังๆอะ
เพลงกากก็เยอะเพลงกากปัญญาอ่อน เอ้ย
อี เอ็กซ์ พี บาร์เลย
ด้วย
เออคนมันคนมันทำอย่างนั้นมันพูดได้ ไอซูรุซูระเตกา เ
ได้
คุณ ถ้าถ้าด่านนี้ผมไม่รอดเพราะคุณนะ ถ้า อี เอ็กซ์ พี ผมมานะผมฆ่าคุณแน่ อี เอ็กซ์ พี บาร์เลยไง อย่าคุณอย่า โอ้ แต่แต่ มันมาแบบรวมไม่โชว์ศักยภาพผมสักคำเลย โอ้นี่สู้ผมไม่ได้ E X E F P บางกระจาย E P E P M บางกระจายเลย งงงเกิดอาการ สู้ผมไม่ได้ผิด โอ้
来年の今頃には
เอามาเจออันนี้จะมันอะไรอันจะมันสั่นจะมันสั่น <laughs> ปวดอะไรปวดอะไร ข่าวดีจากเราก็คือตอนนี้เราได้ผ่านมาเรียบร้อยผ่านมันไปอย่างไวไวอย่างโกหกนึกว่าเราจะได้ไปรอดมาแล้ว
もうちょっと頑張ろうね。
นะฮะ รายการรายการเราจบเพียงเท่านี้อ่ะไม่ไหวแล้วครับ